ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเล่าเรียน หนึ่งหญิงสองชายผู้พันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องคุณช้างคุณแผนและสตรี ที่ชื่อวันทองหรือหญิงสองใจ
เสียงหายห่วงครับฟอนต์เสียงดีอยู่แล้ว ที่ใช้ FM transmitter ไม่ไหวอะครับ
หญิงสาวร่างกายบอบบางได้
ใช้แก้ขัด
มันคนละเรื่องเลย
เสียนวลเสียนาง
ไม่รู้จะทำยังไงไง
ใช่แก้ขัดได้
ให้แก่พลายแก้วแววไว
อันนี้ก็เปลี่ยนเพลงได้ เปลี่ยนเพลง กดค้างไว้ก็ fast forward ได้
มองดวงตะวันก็ยังส่องแสงไปบ้านฉัน
สุ่มเพลงจะเอาสุ่มเพลงออกก็กดฟังก์ชันก่อนแล้วกด mix ปิดไป
ยามฟ้ามืดคล้
อันนี้หยุดเพลงได้ pause นะครับ
ำคิดถึงบ้าน
ชื่อเพลงอะไรก็โชว์ได้ แต่ภาษาไทยมันไม่โชว์อยู่แล้วครับ เนี่ย no title เวลาปิดไปเปิดมามันก็ต่อเพลงให้ สมมุติเราข้ามไป tuner กลับมา disc แล้วก็ changer
กรุงก็คงวุ่นวายและวกวน
ต่อเพลงให้ที่เดิม
มีแต่ผู้คนก็เหมือนดังคนไม่รู้จักกัน ชีวิตผกผัน
เปลี่ยนโฟลเดอร์
คิดถึงบ้าน
โฟลเดอร์3เพลงที่1นี่เสียงดีกว่าเมื่อกี้อีก ขึ้นอยู่กับไฟล์ด้วย